ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้มาถม ดินให้ลูกพี่ใหญ่นะครับเนี่ย สร้างซ่อมทีวีในตำบลบ้านว่าในตำนานได้เนี่ยว้ยซ่อมมานานครับเนี่ยอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สายดำสายดำ
ลูกพี่ใหญ่เอาพ่อน่ะโอ้ยหัวหน้าข้าราชการบำนาญเฮาเอา
ครับ ครับขอบคุณครับนะมาช่วยนะในการทำงานในครั้งนี้ก็ถือว่าลุล่วงไปประมาณ
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้แต่ถือว่าเรียบร้อยดูดีมากเลยครับ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับพ่อน่ะ เอากำลังเอาพ่อพ่อ
อ่าอ่า
เดินหน้าอีก
เดี๋ยวไปชมก่อน
เอา ตอนนี้ เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก ไอ้เพราะว่ามันปราบเสี้ยนเด้ทันพลาดนี่ เสาไฟเพันหักนี่กวางอ้อยอได้เฮา
อ๋อ
ต้องเอาระมัดระวัง
ครับปลอดภัยนะปลอดภัยไว้ก่อน
ครับเอาโจโจห้าหลาครับมาคุมหน้างาน
ยิงปืนอ่ะยิงมาเสร็จเสร็จแล้วใกล้จะจบแล้วแม่ประมาทกันไป
อันนี้โจห้าหลาเป็นคนคุมเป็นคนเกียรติมือหนึ่งของหจกนามศรีรุ่งเรืองนะครับเนี่ยเอา
นี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาสายดำตัวนี้สายดำสายเล็กอีกอันหนึ่งสายเล็กอีกอันครับสายเล็กอีกอันเนี่ย
มือหนึ่งเอาเอาสายไฟขึ้นไป ว่านะ ท่านผู้ชมเอ้ย
ใส่พ่วงไปด้วยอ้าวพ่วงสายเล็กไปนั่นอ่านั่นแหละครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเอา มาถมให้
เยี่ยมเลย
หัวหน้าใหญ่เฮาได้นี่ หัวหน้าใหญ่เฮาตำบลบันวาอำเภอเมือง
โอเค
อำเภอเมืองว่านะลูกพี่ใหญ่สร้างซ่อมทีวีเครื่องเสียงสมัย ตั้งตำบลบันวาเฮาได้ได้นี่ เอาขอฟังเสียงจังหน่อยในตัวเนาะโอ้ยลูกพี่ใหญ่เนี่ยครับพ่อน่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแจักสิวางไดเนาะ
เออนี่
มาเฮ็ดถมทีเฮ็ด
ครับ
ทำสร้างบ้านให้ลูกสาว
ครับนี่จะสร้างบ้านให้ลูกสาว
ครับครับ ไอ้ตัวเองไปอยู่ทุ่งนาแล้ว
เออ ที่บริเวณนี้ห้วยเป็นล้านผมเนี่ยติดติดเซเว่นเนาะครับติดโลตัสเซเว่นสุดคุ้มเนี่ย
ครับ ร้อยร้อยแปดสิบสามตารางวา
ร้อยแปดสิบสามตารางวาแต่ที่มีราคาโซนนี้
ครับ
ป่าใหญ่ก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตนี่บริเวณนี้ถมหมดครับนี่เอา
ครับ
ก่อนนะถม ถมหมดครับบริเวณนี้อันนั้นก็บ้านเซาเฮามันบ่
บ้านลูกสาว
เอาบ้านลูกสาวเอาถมหมด เอาวันนี้มาช่วยลูกพี่ใหญ่เนี่ยเอา ว่าจะมาวันก่อนฝนตกก่อนวันนี้ต้องเอาให้เสร็จ
ครับต้องให้ให้เสร็จ
ครับ ช่างในตำนานเฮานี่ว้าย
ครับ
ถูกกับกำนันอุดเถอะเด้นี่
เออ
<laughs> กำนันมงคลนานหาวเนี่ย
เออมงคลหารห้าว
เออ เออ เอา
สีเปื้อกัน
เออสีปืดกันนี่นี่เอา ก่อนโจหาลาคุ้ม เอามันนี้ให้เสร็จ ถ้าบ่เสร็จบ่ได้ครับเพราะว่างานมันเป็นหน้าฝนนะครับ เราต้องรีบทำให้เสร็จ อย่างรวดเร็วทันใจเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี เฮาเอา สวัสดีครับผม ว่านะจวดจัดจวดจัด ครับบริเวณนี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยหน้างานก็คับแคบนะครับ บริเวณนี้ครับแคบก็ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ดิน เทกองไว้ของ ป๋าใหญ่เฮ้า เสียสอมทีวี สอม มันเล่าน่าดีเนี่ย ตรงนี้ก็ดินเผื่อไว้เสร็จเรียบร้อย โอ้ งานช่องแคบ แล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม